สวัสดีครับวันนี้ไอ้เชี่ยไม่นะ สวัสดีครับวันนี้อยู่ในรายการ Energy Cast Gamer Review นะฮะวันนี้ก็จะมาฉบับเร่งรีบนิดนึงนะฮะก็วันนี้จะมาสอนสร้างเพลงใน Garageband นะฮะอย่างแรกที่คุณต้องมีคือ Garageband นะฮะก็เข้าไปที่ Garageband เลยนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะฮะให้คุณกด นี่นะฮะปรับตามผมเลยนะครับขั้นที่หนึ่งครับปรับที่ตรงนี้ครับบวก แล้ว ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับให้เราปรับอัตโนมัติครับแล้วก็มาที่รูปน็อตตัวนี้ครับแล้วให้ปรับตอนแรกมันจะเป็น100เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะให้ปรับมา101นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ตอนแรกมันจะเป็น C major ครับให้ปรับเป็น G major นะฮะ ไอ้ G นะฮะโอเค แค่นี้นะครับแล้วก็ปรับเป็นเลข2นะฮะแล้วก็มาดูกันเลยดีกว่านะฮะ ก็ กดอัดตัวนี้นะฮะมันจะมีจังหวะให้นะครับ ก็เล่นไปได้เลยนะครับ แล้วกดอยู่ตรงนี้นะฮะพอเราว่าเฮ้ยมันเลยเกินไปนะให้เราไปกดตรงนี้เลยนะฮะตรงเนี้ย แล้วหนึ่งนะฮะเราก็ มันจะมาตรงนี้ใช่ไหมครับก็ลองเล่นดูเลยนะครับ แล้วก็จะได้ยินเสียงจังหวะไม้นะฮะนั่นเป็นจังหวะที่มันจะนับให้นะฮะแล้วก็เข้ามาที่ แล้วเราก็เข้าไปบวกอีกครับแล้วเราก็เอาเป็นอย่างอื่นบ้างนะฮะ คีย์บอร์ดเบสกับอันนี้เราจะข้ามไปนะครับเราจะไปที่ smart drum เลยครับ นะฮะแล้วเราก็ให้กด ฮะลองกองนะครับ แล้วฮะเราเมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ แล้วกดเริ่มมาเลยครับ นะฮะแล้วก็เข้าไปที่ตัวนี้ตัวเดิมเลยนะครับ เข้าไปดูว่ามันโอเคตอนนี้ก็พอดีกันเลยนะครับ ก็เริ่มเล่นเลยครับ รู้ได้ว่ามันแต่งง่ายขนาดไหนนะครับ กีตาร์มันจะจบด้วยที่ตัวนี้นะฮะให้เลื่อนมา จากตรงนี้นะฮะส่วนนี้ก็ให้เลื่อนมาอยู่ที่เดียวกันเลยนะครับ ก็เมื่อเสร็จอย่างนี้แล้วนะฮะให้เราก็บวกจะเล่นอะไรของเราก็แล้วแต่นะแต่ว่าต้องให้มันเข้าจังหวะนะครับก็สำหรับวันนี้ก็จะมาสอนสร้างเพียงเท่านี้นะสำหรับวันนี้ก็ มีอะไรก็สงสัยก็ถามนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย